สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุคนจ๋า มาเด้อจ้า มากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งกับแพรเด้อจ้า แพรใส่บักกอกนำจ้า มื้อนี้ใส่ส้อมจ้า ใส่ทั้งส้อมใส่ทั้งมือ กุ้งสะดุ้งหวานเจี๊ยบ แพรใส่เป็นขนมจีนอบแห้งจ้าทุกคน บักกอกซื้อมาแช่ช่องฟรีซไว้ ยังหวานอยู่เลยจ้ะ ตำแบบบ่เผ็ดปานใด ตำเผ็ดแล้วมันสิอิ่มเร็ว กุ้งหวานมาก บ่มีผักแกล้มเลยจ้ะ บ่ได้ไปตลาด ตำใส่พริกแห้ง บ่เผ็ดก็กินได้เรื่อยๆ เลยจ้ะ ใส่ตอนปลาแดกนำ ฉีกปลาแดก ฉีกแบบนี้เลย แบบแซ่บ ได้ใส่มือคือเก่าจ้ะ ปลาแดกเฮ็ดเองมาแต่บ้าน แม่เฮ็ดเองจ้ะ สะอาดแน่นอน กุ้งตัวใหญ่ๆ ดีดเข้าตาซะเนาะ บ่ได้ลวกไข่มากินกับ แซ่บๆ เส้นน้อยจ้ะ ขนมจีนเส้นน้อย ตอนปลาแดก กุ้ง ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดแล้วจ้ะ โอ้ย แซ่บแฮงจ้าทุกคน ก็เริ่มเผ็ด แซ่บจ้ะ แซ่บมาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แพร อย่าลืมมาเบิ่งคลิปต่อไปของแพรพร้อมเด้อจ้า บ๊ายบาย